คุณรู้ไหม การผัดวันคือยาพิษร้ายที่กัดกินความสำเร็จของคุณ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับสร้างวินัยเหล็ก เอาชนะปีศาจผัดวันให้สิ้นซาก เคยไหม ตั้งใจจะออกกำลังกาย แต่สุดท้ายก็ดูซีรีส์ยาวๆแทน หรือว่าจะทำงานสำคัญ แต่ก็ขอไถฟีดโซเชียลอีกนิด นี่แหละครับ วงจรอุบาทว์ของการผัดวัน เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อเต้ เมื่อก่อนคือจอมผัดวันตัวยง เต้บอกว่า เดี๋ยวค่อยทำก็ได้น่ะ ไม่รีบ สุดท้ายงานก็กองเป็นภูเขา จนเครียดแทบตาย แต่ตอนนี้เต้เปลี่ยนไปแล้ว เต้ใช้วิธีง่ายๆ คือกฎ 5 นาที ถ้ามีอะไรที่ขี้เกียจทำ ให้เริ่มทำมันแค่ 5 นาที เชื่อไหม ส่วนใหญ่มันจะไหลลื่นไปเอง อีกวิธีคือการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง อย่าเพิ่งคิดถึงเป้าหมายใหญ่โตมโหฬาร แบ่งมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วค่อยๆ พิชิตไปทีละชิ้น จำไว้ว่า วินัยไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ เริ่มต้นวันนี้ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ อย่าให้การผัดวันมาขโมยความสำเร็จของคุณไป สู้ๆ